ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼມື້ນີ້ກໍຕອນ 5 ໂມງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະທາງນ້ອງລິນເພິ່ນກະມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະມາປະມານດົນເຕີບແລ້ວ. ໂດຍຕອນນີ້ກະ 5 ໂມງແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງແຫຼກະອັດຮ້ານທີ່ຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງແຫຼກະປັບເປັນກ້ອງຫຼັງແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະຖ້າສຽງດັງຈັ່ງໃດກະຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ເພາະວ່າທາງນ້ອງແຫຼກະມາເປີດຢູ່ບ່ອນອັນເຮັດວຽກ ຖ້ານ້ອງແຫຼອັນເລີກແລ້ວກະເລີຍມາເປີດຢູ່ນີ້ເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ນ້ອງແຫຼປ່ຽນບັນຍາກາດ ທາງນ້ອງແຫຼກະເລີຍມາເປີດຢູ່ນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະຊິຍ່າງເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງລິນເພິ່ນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະແບບ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລະ. ໂດຍ ເປັນແນວໃດຮຽນໜັງສືມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ເປັນແນວໃດ. ຄືຕອບແນວນັ້ນວະ? ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນແນວໃດເພິ່ນວ່າ. ມາມື້ນີ້ກໍຕອນຫາກະ 5 ໂມງມື້ກີ້ນີ້ໂລດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງແຫຼກະຫາກະອັດຮ້ານມື້ກີ້ນີ້ກະຊິເມືອແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຊິໃຫ້ທາງນ້ອງລິນເພິ່ນຈັບກ້ອງໃຫ້ຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ລິນ ໄປຄິດວ່ານ້ອງລະນ້ອຍ <laughs> ເອີຍ ຄິດຊື່ໆ ແບບ 5 ໂມງກະແບບຍັງອັນ ຍັງຢູ່ຄືປະມານ 1 ໂມງເນາະ. ມາຈັບກ້ອງໃຫ້ເອື້ອຍແດ່. ກະຊິພາກັນເມືອແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເລີຍ ທາງນ້ອງແຫຼກະອັນນັ້ນ ໄດ້ອ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບທາງແບບເຂົາເຈົ້າ ແບບຜູ້ເຂົາຮຽນໃນນີ້ ເຂົາຮຽນຈົບແລ້ວ ແລ້ວເຂົາເມືອບ້ານ ເມືອບ້ານແລ້ວ ແລ້ວເຂົາອັນຝາກອ້ອຍມາແຫຼະ ແບບຝາກອ້ອຍມາໃຫ້ອ້າຍຜູ້ໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ອ້າຍຜູ້ໜຶ່ງເພິ່ນກໍເລີຍແບບປັນໃຫ້ຊິມຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນຂອງຝາກ. ດອກແຄນີ້ກະແບບທາງອ້າຍເພິ່ນປັນໃຫ້ ທາງນ້ອງແຫຼກະມັກເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບມັກໜຶ້ງດອກແຄ ກິນກັບຈ້ຳແຈ່ວ ກິນກັບນັ້ນກິນກັບນີ້ ໂຄດມັກເລີຍ ມັກກິນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະຊິພາກັນເມືອເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄວ້ໃນກະຕ່າລົດຫັ້ນແລ້ວ. ຈັບກ້ອງ ใส่บ่ได้ค่ะ เกาะใส่นี่เลยพี่น้อง ปิดก่อน สิเมือเລີຍบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เมือทางนี้แบบบ่ยากต้องข้ามทางพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นทางเมือทางนี้อยู่แล้ว ก็เลยบ่ได้ขวางทาง ตอนค่ำๆ รถก็อยากหลายหน่อยหนึ่ง แถวต่อหน้าหลัก 9 นี่ก็แม่น จะมีคนนั่งขายเลขแบบเป็นแถวเป็นแถวอยู่พ่อแม่พี่น้อง แบบใผอยากมาซื้อก็มาซื้อฮอดพี้ แต่กี้พัดแบบมีคนขับรถเลาะขาย ไปฮอดบ้านนั่นบ้านนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาขายอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กำลัง
เออแหละ เจ้าฮู้จักบ่ อีหยังกินคนหลายที่สุด
ไผก่อน
เอ้า กะเขาซื้อลอตเตอรี่หลายแล้วมันบ่ถืกเด้
สิฮอดทางแว่แล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ดอกแคเมือลวกกินกับข้าว กับแจ่ว บักหลายๆหนึ่ง ลิ้นมักกินบ่ดอกแค โอ้ แสดงว่ากินดีแล้ว เดี๋ยว
ไผ
เด็กน้อยหั้นแหละ น้องดี น้องพุทโธ น้องหล้าน้อย น้องหล้าน้อยกินได้บ่ น้องเพิ่นยังบ่สบายอยู่ กินได้บ่ลูก
บ่ได้ มันหวาน
มันหวานเด้ เดี๋ยวสิลองไปผ่าเบิ่งว่ามัน สิหวานหรือบ่หวานเนาะ สิเป็นแนวใด ซุมื้อนี้ก็มีแต่น้องแหล่นอนอยู่นำแม่ น้องลินเพิ่นก็แบบพาไอ้ทงเมือแล้วก็เพิ่นมาแว่อยู่บ่อนแม่น้องแหล่อยู่กะ เพิ่นก็ขี่รถเมือนำไอ้ทง ตอนเช้าทางน้องแหล่กะเมืออาบน้ำอยู่เฮือนกะเอาน้องลินมาโฮงเฮียนนำเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เอื้อยย่านหมาเด้ ฮอดทางแว่แล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นโฮงเฮียน มข. เด้ ยังให้เพิ่นเบิ่งแน่ เห็นว่า
ยังแล้วเลย
ป้า ควันอีหยังน่ะ ดอกไผ่นี่ก็เริ่มกุ้มแล้ว ค่ำแล้วเด้ โตยังน่ะลิน ในป้ายน่ะลิน
ไอ้
โตยังน่ะ
หนทางซื่อๆ
ในป้ายนี่ได๋ พูดไทยอีกแล้วข่อยกะหลีกคุ้มก่อนบัดนี้ หมาไผนะ แล่นหลัง
อ๋อ เอื้อยแหล่มันคิดว่าเฮาเป็นเจ้าของ
แล่นมานำ
นี่แล้วมันก็เข้าไป พุ่นเอื้อยแหล่ อยู่พุ่น บ่แม่นอยู่บ่อนอีแม่
ยังให้เพิ่นเบิ่งแน่เด้อ ดอกไม้ จักมีหรือบ่แหละ
เฮาว่ามีแต่น้ำ
ทางแม่น้องแหล่มักมาสอนอยู่แถวนี้พ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็คือดอกหยังก็ลิน
ดอกตาเว็น เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาตาเว็นส่อง รถเขาเป็น
ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้เป็นหยังดอก
ควันอยู่ไสนะลิน เอื้อยอยากฮู้เด้
ก็ควันอยู่บ่อนนั่นแหละ บ่อนที่เฮาเว้า
ควันถ่านอีแม่บ่
แม่นซะบ่ อีแม่ควันอะไรนั่นแหละ
เด้ ควันถ่านสีเขียว
บ่ บ่แม่นอันนั้นน่ะ ควันถ่านลุงชู
แน่ ควันใส่เอื้อยเห็นบ่ แบบนี้เลยบ่มักนะ
เบิ่งมันเข้าป่า เจ้าอย่าพาเฮาเจิดเข้าป่าเด้
พุ่นเขา ตาไปเลย
ผู้ควันถ่านอีแม่น้อยเดียวเจ้าก็ได้ เจ้าก็เบิ่งเอาแหละ อุ้ยเนาะ รถอันนี้เนาะ อู้ เห็นเฮาแสบตาเลย เจ้าเบิ่งหั่นนะ มันบ่แม่นควันถ่าน <laughs> มันเป็นควันกองขี้เหงื่อ ควันซื่อๆ เป็นควันถ่านอีแม่น้อยเดียว
สิฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แน่ เจ้าดำ สบายดีดอกการ
เปิดโทรทัศน์
สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> สบายดีน้องทิ้งโทย น้องละน้อย เป็นอะไรบ่สบายนี่ลูก สบายดี สบายดีป้าลุงเนี่ยล่ะ เป็นอะไรแหละ หืม คือนอนเปอยู่ละบัดนี้
สบายดีดีกว่า สบายดีดีกว่า
เดี๋ยวจักสอบถ่านนะแม่ โอ้ คือได้น้อยแท้ สิได้ห้าก็บ่ได้เนาะ ป้าเบิดครึ่งหนึ่งได้สี่สอบพ่อแม่พี่น้อง โพดโพ บักโม บักแตง มาผัดทางน้องลีเพิ่นไปอันยามนำพ่อเพิ่นพุ้นพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินอ้อยแล้วน้องดีนี่ เอาพาสิกินนี่ พาเป็นอยู่บ่ลิน
บ่เป็น
ถืกแล้วพาแนวนะ
เฮายังบ่เคยผ่าอ้อยซ้ำ
แต่น้อยเป็นเอาได้บ่สบายนั่นล่ะ ไปได้บ่มื้ออื่นโฮงเฮียน
อย่าแล้วละน้อย อย่าขาดได้
แฮมหุ่มๆ อยู่
แฮมหุ่มๆ อยู่ แค่ว่ากินยา เขาบอกให้ซื้อยาให้กิน
ลืม
ยังไออยู่ น้องละน้อยนี่
บ่ได้เฮ็ดคือได้เลย
กินบ่ได้เด้อ้อยนะ มันหวานเด้อ้อย กินบ่ได้ได้
กินมันเข้า
กินนะแฮงไอได้บัดนี้
อยากกิน
อยากกิน
อยากกินก็ดีไข่
บ่ดีดอกไข่บัดนี้คันอยากกิน
เจ้าเห็นละน้อยเป็นไข่ยังเอามากิน
เอ้า ก็เขาให้เฮาเนาะ ก็เอามาเลย
เฮาก็อยากเลยแม่
หากะมาเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แม่เฮ็ดนั่นทงเมื่อละบ่
เฮิงอยู่ประตูกะ
โอเคเลย ตอนนี้ก็ตอนค่ำๆ 5 โมงปลายเลยตี้พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ ทางน้องละอินเพิ่นก็กำลังผ่าอันนี้ให้กิน น้องดีบ่อยู่นอนบ่ม่วนแล้วบาดนี้
เพิ่นอยากไปนอนนำพ่อเพิ่นอยู่ພຸ້ນเด้
บางหำก็ให้จะไปนอนอยู่บุญอีพ่อ
หมอหามไปบ่ได้เบิ่งหนัง
ลิ้นเมื่อนอุ้ยเนาะเสียวเด้ ให้แม่นะผ่านะ ผ่าบ่เป็นบ่ต้องผ่า
มึง
ให้เฮาเคี่ยวในเด้อจักอันหนึ่ง จักสิหวานหรือบ่เนาะชิมเบิ่ง เอามาแต่เขาเจ้าผากมาแต่บ้านเขาเจ้าผู้
เจ้าก็เฮ็ดเวียกถ่ายคลิปตัดหยิบเฮ้ย มันบ่ได้หวานโพด
ว่าเขาเชียว
แม่ผ่าเป็นเพียงหนึ่งให้เฮานะเฮากินบ่หลายเฮาบ่มักหวาน
ค่ะเอาออกละเอียดเลยครับ
กินหน่อยหนึ่งก็พอ ผ่าแม่ผ่าครึ่ง นี่เฮาก็แหบๆ <coughs> เอาหลายแท้หำ
หมดแล้ว
เจ้าบ่กินติ
มันมีแก้ว อันนี้แก้ว
หวานอยู่พ่อแม่พี่น้อง หวานหวาน โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ไปสบายดีทางน้องๆเพิ่นก่อน อ้าวสบายดีเด้อสิจบคลิปไปแล้ว สบายดีสบายดี โดย
ข้าวบ่ครับ
พ่อแม่พี่น้องกับฝากพ่อแม่พี่น้องคอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่แหน่เด้อถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยหับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี